สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับช่องเบิ่งโลดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับสินค้าให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเราสั่งจาก Lazada นะครับ มีด้วยกันอยู่ สอง กล่องนะครับ อยากจะรู้ว่าข้างในมีอะไรเดี๋ยวจะเปิดให้ดูเอากล่องนี้ก่อนดีกว่านะครับ กล่องนี้นะครับก็จะเป็นไฟนะครับนี่เห็นไหมรูปไหมครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับอ่ะก็จะเป็นไฟ Mini LED Video Lighting นะครับผมนี่อันนี้สั่งมาในราคา สองร้อยกว่าบาทร้อยร้อยประมาณร้อยกว่าบาทเนี่ยนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แต่ก็จะมีราคาขึ้นขึ้นลงลงนะครับเนี่ยก็จะแกะกล่องให้ดูนะครับ อ่ะดูในกล่องนะครับ ก็จะมีเปิดขึ้นมาก็จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือที่เราอ่านเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ ภาษาจีนนะครับ ส่งมาจากจีนนะครับ <laughs> เนี่ยมาดูในตัวกล่องกันนะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง นี่นะครับ ตัวเครื่องมาเรียบร้อยนะครับ มี hot shoe ด้วยนะครับ hot shoe ไว้สำหรับใส่กับหัวกล้องนะครับอืมมี hot shoe ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับนี่นะครับเป็นสาย ยู เอส บี Type C นะครับอืมไว้สำหรับชาร์จเนาะ ชาร์จตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะลองเปิดไฟให้ดูนะครับว่า เขามีไฟมาเลยนะครับ ลองเปิดดูนะ นี่นะครับ โอ้โห แสงสว่างมากเลยนะครับอืม อันนี้คือมี ในไฟนะครับ ก็จะมีระดับนะครับ อันนี้คือ off นี่คือปิดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อ่า low นะครับ แล้วก็ high high ก็ H นะครับ ก็จะสว่างขึ้นนะครับ อืม เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับ อ่า ปิดไฟนะครับ นี่ปิดไฟ อันนี้คือไฟมืดแล้วนะครับ ในห้องคือมืด ลองเปิดดูนะครับ อืม เห็นไหมครับ อย่างสว่างเลยนะครับ อ่า อันนี้แค่ low นะครับ ดู high นะครับ อือหือ high เห็นไหมครับ โอเคนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นไฟนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ เอ่อที่เขาใช้ต่อ hot shoe ได้อีกนะครับ ถ้าเราซื้อมาเพิ่มก็จะมาเสียบตรงนี้ เสียบตรงนี้ได้เป็นสี่หลอดเลยนะครับผม ตามในรูปนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นในรูปให้ดูนะครับผม อ่า ใครอยากจะสั่งก็สั่งได้นะครับ ถ้าเราชาร์จนะครับ ชาร์จเข้าตรงนี้นะครับ ไฟก็จะขึ้นสีแดงตรงนี้ ถ้าเต็มแล้วไฟก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น รีวิวนะครับ เดี๋ยวรีวิวอีกหนึ่งอย่างนะครับ ดูในคลิปต่อไปกันเลยเนาะนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม อ่า นะครับ จะเป็นรีวิวอีกหนึ่งกล่องนะครับ กล่องต่อไปนะครับ ไม่มี สัญลักษณ์อะไรเลย เป็นกล่องกระดาษ อ่า เขียนว่า made in China นะครับ เราจะมาเปิดดูนะครับ แวว นั่นไงครับ มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น เรียกว่าอะไรนะ นี่ที่ใส่ hot shoe นี่ครับ อืม น่าจะหมุนเข้ากับอันนี้นะ ผมว่า อ่ะ ลองหมุนเข้ากันดู นั่นไงครับ จริงๆด้วย นี่ครับได้แล้วนะครับ แข็งแรงมากครับเนี่ยฟังเสียงครับผม อืมเป็นเหมือนอลูมิเนียมหรือว่าเป็นเหล็กนะครับ ก็เวลาเราจะถ่ายหรือไลฟ์สดอะไร เราสามารถที่จะเอาใส่นี่กับมือถืออย่างนี้ได้เลยนะครับผม โอ้โห แต่ว่าที่จริงโทรศัพท์ผมจะเครื่องเล็กกว่านี้นะครับ แต่ใช้ ใช้อัดอยู่นะครับ นี่แล้วก็ใช้คู่กับตัวนี้ครับ ที่แกะกล่องเมื่อสักครู่ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะใส่ไปนะครับ อืมใส่แล้วก็จะหมุน ให้มันเข้าล็อกนะครับ ดูนะครับ เข้าล็อก อ่ะถูกทางปะเนี่ย โอเคมันเข้าล็อกมันก็จะอยู่ในแบบนี้นะครับ อืม อือหือ เอาไว้สำหรับเวลาเราไปออกสนามกลางแจ้งนะครับ ถือว่า ในราคาที่ซื้อมาคู่กันเนี่ย ไม่เกิน สี่ร้อย นะ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ดูไฟครับ ไฟสว่างอยู่นะครับ สว่างมากเลยล่ะ ถ่ายตอนกลางคืนได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะเวลาสั่งของมาก็จะมารีวิววิธีการใช้อย่างนี้ให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ